พี่ๆนะผมทุกท่านนะผมเดี๋ยวมาดูกันนะผมตัวนี้เป็นพาแลมโบ้นะครับผมนี่นะฮะเหล็ก SK5 จะสภาพนี้นะครับผมถ้าใช้งานไปแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปสั่งเพจอื่นนะครับผมอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้เพจอื่นเขาขาย199 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขายให้109เดี๋ยวผมขายให้99 บาทครับมาตัวนี้นะฮะใครอยากได้ทักเข้ามาเลยนะฮะถ้าฟันบินไม่รับประกันนะครับผมนะฮะส่วนมาตรฐานที่ผมขายนะผมเป็นนะผมนะฮะกระเบนดำ นะครับผมหัวตัดตัวนี้ราคาคงที่นะผมเหล็กนะครับผมมีคุณภาพนะผมมันมีต้นทุนของมันนะครับผม390 บาทเหมือนเดิมนะครับผมและที่เห็นนะผมเพจเขาเอามาขายนะครับผม199 บาทหรือเปล่าเป็นเหล็ก SK5 นะผมระวังนะผมของปลอมนะครับ ของผมเนี่ยนะฮะ แมงกานีสผสมเหล็กกล้า ตัวนี้เล่มเดิมที่รีวิวให้ดูนะผมนะครับ นี่นะฮะ ถ้าส่งไปให้ก็จะเป็นตัวใหม่แบบนี้นะครับผมสันหนา5มิลนะผมความยาวนะผม45เซนนะครับแถมปอกให้นะครับผมระวังของปลอมนะผมแจ้งนะผม แจ้งลูกเพจนะผมนะครับ นี่นะฮะมาแจ้งให้ทราบนะผม พาแลมโบ้เนี่ยตัวนี้นะผม เขาขายกันนะผม199 บาทมีฝักให้นะผม ถ้าใครอยากได้เนี่ยผมไม่มีฝักนะผมถ้าใครอยากได้ผมขายให้99 บาทนะฮะทักเข้ามาเลยแต่เหล็กไม่มีคุณภาพนะผม นะฮะฟันบินผมไม่รับประกันนะครับผมนะฮะส่วนตัวนี้ตาไผ่สบายนะครับใครสนใจนะผมแบบไหนทักเข้ามาสอบถามได้นะผมขอบคุณครับ